หอยเพิ่นก็เข้า
ถึก
50กับ03นี่ล่ะเลขสองคู่
503 เลย ป๊าด
503 สามตัวหรือว่าสองตัวแม่
สามตัวเพิ่นให้503ยายนางเล่นได้สามตัว
โอ
เอ้อ
พี่สาวน่ะ
เลขมีที่มา
เป็นพี่สาวของคุณแม่
พี่สาวแม่นี่ล่ะ
เขา
มีเลข
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ครับวันนี้เราจะมา
มาตามเลขลับนะคะ อันชื่อเหรียญชื่อว่าจังไดก็จากคุณแม่
ปีไร
แม่ไล
แม่ไรเนาะเออเขียนชื่อเพิ่นไว้นำแน่เนาะค่ะ
แม่ไลนะครับ
เมื่อนี้เป็นเลขลับแม่ไรค่ะเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ คือผู้ใดก็ส่งมาให้จ้า
พวกพี่สาวเขาไปเอามาให้
โอ
พวก้แกนางพวกแกสี
เพิ่นไปเอามา ทุกถือสุงวด
รู้สึกจังหวัด
ป้าดได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่แม่ไร
แม่ไม่ได้ซื้อแล้วพี่สาวบอกให้แม่ซื้ออยู่03แม่ไม่ได้ซื้อ
โอ้มังหันนี่เขาจักตัว
หอยเพิ่นก็เข้า 50กับ03นี่ล่ะเลขสองคู่
ถึก 503 เลย ป้าด
503สามตัวหรือว่าสองตัวแม่
สามตัวเพิ่นให้503ยายนางเล่นได้สามตัว
โอ
เอ้อ
พี่สาวน่ะ
เลขมีที่มา
เป็นพี่สาวของคุณแม่
พี่สาวแม่นี่ล่ะ
เขาก็ได้
เขาก็ได้หลายแล้ว
เลขลับมา
อืม
เดี๋ยวผม
แม่บ่ได้ซื้อ
แม่ก็เล่นแม่ไม่ได้ซื้อ
โอ
<laughs> เขาโทรมาบอกว่าหรืออันเขา
้
เขาโทรมาบอก
ย่างมาบอก
เขาเลย
อ
แล้วก็
ื
ถึงเวลาเขาก็
ม
เที่ยวออกเที่ยวเขา
นั่นเลยสินะ
อืม
อืมอืม
30เดียวก็บอกตรงๆเลยดิ
เออ
คือ
พี่สาวไผ่ยายไผ่ เพิ่
แม่ไล่
ครับ
นก็บอก
นี่
มันก็บอกตรงๆโทรศัพท์ลูกชายพุ่นแล้วกรุงเทพพุ่น
โทรศัพท์อยู่นำลูก ลูกเอาไปเรียนเอ อ เพิ่นก็แจ้งมานำเฮียนข้างๆเอาจังซี้
โอ้
แม่บ่มีโทรศัพท์แม่นบ่นี่
บอกว่ามีโทรศัพท์จักเที่ยแม่บ่มี
โอ
โอ
โทรศัพท์
้
้คัน FC สิโทรหาสิเฮ็ดจั่งใดน้อ
ชื่อให้คน
โทรหานี่ก็
บ่มีเบอร์เนาะ
บ่มีเบอร์แล้วแม่บ่มีโทรศัพท์
เออเอา
ชุ่ม
อืม
บ่แน่เดะ
เลยพ่อใช้ได้หาว่าพอได้แล้ววันที่ 16
ครับ
โอ
เอ้า
้
เข้ามากี่งวดแล้วแม่ที่เขาส่งมานี่
แม่บ่มีเบอร์
โอ้เขาได้4
แม่
5 6 7งวดแล้วเขาถือ
พอดีชื่ออยู่แล้วอยู่
โอ้
ทุกงวดไม่รู้
อยู่ก็ได้ว่า
เขาถือทุกงวด
บ่ว่าชื่อดอกเลยหรอก
ครับ
แม่ไปถามพี่สาวมาเขาก็ว่าเด็กมันมีสามคู่
เออ
ถือสู่งวดสู่งวด
เท่านั้นล่ะ
เอาบ่เปลืองงบเด้เลขแค่สามคู่เนาะแม่เนาะ
ถือทุกงวด
ไม่เปลี่ยนแล้ว
บ่
แม่ก็เลยว่าอยากออกทางช่องเพื่อได้โทรศัพท์ใช้เนาะคันถูกนี่อยากได้โทรศัพท์บ่จ้า
ไม่จักแม่อยากได้หยังแล้วบ่ได้ให้แม่แล้วแม่ก็บ่ฮู้กันละแม่ก็บ่
แล้วแต่เนาะ คือแม่นี่สิบ่
อืม
นั่นแม่ก็ทำบุญทำหยังไปสิ
ค่อยได้ซื้อ อืมแม่
อ๋อเป็นไงครับหายป่วยแล้วบ่แม่
แม่ก็ไข้ๆแน่จักหน่อยเด้อล่ะ
อ๋อ
เป็นหยังก็ค่ะป่วยนี่เป็นแนวใด
เอาเล็บตีนนั่นเด้
อื
อืม
ม
นี่
เป็นแผลบ่
ไปตีนออกมันออกกันแล้ว
อ๋อ
แม่ก็ได้ป่วยแม่ก็ได้ไปเฮ็ดงานก็ได้หายไปมาเลย
เลยป่วยไปเลยเนาะ
ครับ
อืม แม่ก็ได้เศร้าได้ละ
ก็เลย บ่ได้ไปไส
อืม
ก็เลยแต่เมื่อวานเดินไปขอเลขลับเข้ามาได้
อืมมันพี่สาวมา
โอ
อื
ในมื้อแล้ง
มมาฝาก FC เพราะว่าคุณแม่ก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกเพิ่
แม่บ่ได้เลข
ครับ
นบ่ค่อยอัน โอ้บ่เล่นเลย
<laughs>
<laughs> พ่อถือกดูๆจนบ่มีเงินใช้นำเขาบ่เล่นเลข
มีแต่พี่สาวให้เขาถึงสิเขาให้ทีละ 100 200จังซี้
อืม
อ๋อเอาได้ยินแม่เล่าว่าพี่สาวบอกให้ซื้อก็ไม่ซื้อเหรอครับ
บ่มักเนาะแม่เราบ่มักเล่น
เออเออเขา
503เนี่ย
เออ
บอกไปซื้อแม่ก็บ่ได้ซื้อ
โอ้ ไม่มักเหรอครับแม่หรือว่าไง
แม่บ่มักแล้วแม่บ่นั่นเป็นเลขปานใด
โอ
เราบ่มักซื้อ้เลข
มีแต่พี่สาวกับพวกยายนางนำ
คือ พี่สาวของคุณแม่เนี่ยคำนวณเองหรือว่าเขาส่งมาให้อีกทีนึง
เขาส่งมาให้อีกทีหนึ่ง
โอ
วันนี้ก็นำเอารถ
้
โอ้แม่นอยู่เด้เนาะ
แม่นแม่นทุกงวด
ทุกงวดเลย
หนึ่งก็ 04เนี่ยเพิ่นก็ถูกมา
ป๊า ด
เพิ่นยังบ่มีเงินหลายเพิ่นเล่นสองตัวเพิ่นก็ได้สองตัว
โอ
เออ
แม่นางเพิ่นมีเงิน้เพิ่นก็เล่นดักเนาะเนาะ
อืม
แล้วแต่งบเนาะ
อือพี่สาวน่ะเขาก็มีเงิน
เฮา
เขาก็เฮ็ดงานอั่นส่งเด็กน้อย
อ
เฮ็ดแนวกินอาหารเขาก็ได้มันแม่นน้อยๆเขาก็เล่น
ื ม
อ
ครับได้เลขชุดืนี้สามหางเนี่ย
ม
สามหาง
โอ
แต่ซ้ำนี่ล่ะแม่
้
สามตัวนี้ได้บ่ค่ะสามตัว
สามตัวบ่ได้ได้แต่นี่ล่ะแม่บอกนี่ล่ะ
เอาทำไมรอบนี้ไม่มีสามตัวบ่แม่
บ่บ่มีเขาอันนี้นั่นเขาเฮ็ดใหม่อีกอยู่ค่อยว่าเขาสิถูกซุงวดแหมก็
โอ้
เออ
เล่นซ้ำนี่ล่ะ
มันสิมีโค้งสุดท้ายอีกอยู่
อืม
เดี๋ยวเรามารอชุดสามตัวอีกเนาะแม่เนาะ
อืม เขาจะมีอยู่เขาว่าเขางบเขามาซ้ำนี้แม่ก็ได้ซ้ำนี้ยายสายยายศรีก็ว่าบ่ต้องเขาแม่ก็เลยว่าบ่ต้องเขียนดอกแม่จำได้น้องจำได้อยู่ได้บาง
อืม
โอ
โอ้มันสาม้คู่ที่จำได้อยู่
จำได้แล้วมันก็มีแต่เกตเก้านี่ก็
<laughs> เออ
เกตแปดนี่ก็
อืม
93นี่นึงนะ
โอ
78 79 93
้
อืม
โอ้สามหาง
ซ้ำนี่เนาะ
ซ้ำนี่นึงแม่ก็จำได้แหละ
หนึ่ง อืม
คือคัน FC โอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่แน่ดอก
อืมเพราะว่าอย่างนั้นนั่นหลายหลาย
ผู้เพิ่นได้โชคหลายๆเพิ่นอาจสิซื้อโทรศัพท์ให้สิได้โทรมาเอาเนาะ
อืม อืมแม่ก็ว่ามีส่ำนั้น
สำหรับ FC อยากได้ก่อนแอดมินจังซี่นะบางทีหนูก็บ่ว่างมาจังซี่นะ
ครับ มันบางที
อืม
เพิ่นสิได้โทรเนาะ
เราอยู่ไกลกันเนาะแม่เนาะ
อืม
เออถ้าเกิด
อืม
FC อยากได้ก่อนก็โทรหาคุณแม่เลยอย่างนี้นะครับ
เอา ตอนนี้ก็โทรถามเบิกทรัพย์ไปก่อนสิให้เบอร์เบิกทรัพย์ไว้
อืม อืม
สำหรับผู้ใดเนาะ
อืม
อยากคุยนำคุณแม่ไร่เนาะค่ะ
คือเลขชุดนี้ยังไม่เคยหลุดเลยใช่ไหมครับแม่
บ่หลุดเพิ่นว่ามันถูกซุงวดแหม
โอ
เพิ่นก็ได้ซุงวดเดะล่ะ
้ เพิ่นก็ได้ทุกงวดเหมือนกัน
อืมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้หลายพี่สาวก็ทุกข์คือกันกับแม่นั่นล่ะเขา
อืม
เขายังได้เนาะ
ก็ยังได้ก็ถูกซุงวด
คือว่า ให้เฉพาะวงญาติพี่น้อง
อืมอืมก็ให้ส่ำนั้นแต่ว่าเขาอั่นจะให้ส่ำนั้นก็แหละผู้อื่นเขาก็สิบ่ยุ่งนำเดะเขาบ่ให้
อืม
อ
โอื
ม้
อัน
ให้แต่พี่น้อง
บังเอิญว่าทางช่องนี้รู้จักแม่คุณแม่ไร่
พวกพี่น้อง อืม
ก็เลยโชคดีไปได้เนาะสาม
รับ
พี่
คู่เด็ด
เฉพาะวงญาติ
สาวเด้เนาะ
อืม
โอ้
เราสิบอกแต่งวดที่แล้วเราบ่ได้เราเลยบอกบ่ได้เนาะมาเที่ย
ผู้อื่นเขาก็ให้ส่ำนั้น อืม
อืม
หนึ่งน่ะเพิ่นว่าบ่คันได้มา
ครับ
อืมไม่ได้มา
ก็เลยบอกบ่ได้ บัดนี้ได้มาแล้ว
787993อุ้ยไม่หลายหางเนาะ
เออ มี
เพิ่นนี่บ่ใครสิได้บอก
เท่านี้ แม่บ่เล่นเลขปาน
อืม
บอกก็
ใดเด้
อ
บ่ออกบอกบ่ได้
ื
ค่ะ
ม
มื้อนี้ซื้อเครื่องดื่มมาฝากคุณแม่เด้อให้หายไวๆเด้อค่ะ
<laughs> สาธุแม่หายนะเหตุการณ์เฮ็ดงานได้นะ
ให้ถูกเด้อเลขให้ถูกหมานๆ FC สิได้มาเล่นนำมายาม
อืม
เนาะแม่สิได้มาให้กำลังใจหลายๆ
ส่ำนั้นล่ะ อืม
เดี๋ยวยังไงแม่ตามเลขสามตัวให้หน่อยนะแม่เนอะ
หวยบ่ถือก็ตามแม่ เออแม่ส่ำนั้น
เหลือเลขสามตัวเนาะ
เนาะงวดที่แล้วแหม่ 503
โอ้สามตัวตรง
ห่วยเพิ่นให้สามตัวยายศรีก็บ่เล่นเดิยายศรีว่าอั่นบ่เล่นดอกเลขสามตัวมันถือยาก
แหม่ โอ
ๆอืม
ยายเล่น 03ดีกว่าเพิ่นยังว่าเพิ่นยังได้สองตัว
้
โอ
เขาถูก้อีหลีหั่นนี่ โอ้ย
อืม
คันเสื้อก็ถูกซะเนาะเพิ่นเนาะ
40เพิ่นก็ได้
ป๊า
เออ
ด
เพิ่นได้หลายงวดแล้วแต่ว่าเพิ่นเล่น
เออ
อ๋อ
น้อยๆเอา
เอาจนอิ่มแล้วตัวนี้
อืมเพิ่นเล่นเทื่อละ
เล่นน้อยๆถูกดูๆเอา
มันถูกดู
ซื้อหลายก็ย้านคือว่าหั่นล่ะเนาะแล้วแต่งบเนาะ
พี่สาวเพิ่นถูกดู ตั้งกี้ยังถูกกันตลอดตอนนั้นพอเกสี
ป๊า ด
นั่ง
คือสะอ่อนแท้เพิ่น เลขลับเฉพาะวงญาติตัวนี้พี่น้อง
อืมมีแต่ส่ำนั้น
อืมคือท่านจะไม่บอกใคร
อืม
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 บอกเฉพาะญาติตัวเอง
อืมเขาโทรมาเขาจะบอกส่ำนั้นเขาก็สิเล่นเลย
บอกแต่น้องสาว แม่พอซื้อบ่เป็นบ่
โอ
แม่เล่
้
ค่อยซื้อเออ
นบ่เป็น
ครับ
<laughs> แม่เล่นบ่เป็นบ่คือพ่อเขาเด้
อ๋อแต่ว่าคุณแม่ไม่ซื้อเลย
อืม
อืมเอว่าซิ
อ๋อถ้าเกิดเราไม่ถามก็ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยว่าคุณ
อืม
บ่
แม่มีแนวทางเนาะ
อืม
อืม
เอมีแต่นี้
เอามาพ้อกันจั่งได้คุยกันเนาะ
คือคุณแม่อยากได้โทรศัพท์นะครับไว้เผื่อได้ติดต่อลูกติดต่อเต้าอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
สำหรับ FC หั้นแหล้ว
อื ม
บางเที่ย FC อยากโทรมาเพิ่นก็บ่อยากรบกวนลูกเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
บางทีคุณแม่เจ็บขานะครับจะเดินไปนี่ก็ลำบากนะแม่เนาะ
อืม อืม
อืมแม่
ถ้าเรามีโทรศัพท์เราก็โทรถามได้นะแม่เนาะ
โทรเอาโลดเนาะอืม
เออถามพี่สาวได้ว่าได้ตัวไหนใช่ไหมครับ
อืมมีแต่พี่สาวอันนั้น
อืม
อืม
น่ะ
เอางวดนี้ขอให้ปังนะแม่เนาะ
เอาผู้ F
พี่สาวแม่ก็มีเพิ่นคนขาวๆบ่คือแม่เด้
อืม
<laughs> มีแต่ผู้ขาวๆ
เออมีผู้งามผู้งามนะ
<laughs> ดูงาม
มีแต่แม่ล่ะขี้ร้ายกว่าหมู่
เอ้ยแม่ก็งามอยู่หั่นล่ะเออ
<laughs> โอ้ยงามแล้วครับ
เอาอันยกให้เขาเบิ่งแหน่บาดเนี่ยอันนี้สิเป็นเบอร์
เออแม่ยกให้ลูกดูหน่อยนะครับ
แอดมินเด้อพี่น้องกัน ผู้ใดอยากคุยกับแม่ไร่ก็จังโทรหาก็จังโทรมาสอบถาม
ครับ แม่เอามือออกนิดนึงครับแม่
โทรมาทางช่อง เอาจับทั้งข้างสินะ
จับข้างๆเอาครับแม่
สองมือจับทั้งข้างสิได้เห็นเบอร์โทรนำ
นิ่งๆนะแม่เด้อนิ่งๆนะฮะ
เพื่อ FC เขาอยากติดต่อ
092 นะครับผมอืม
แอดมินไปก่อนเนาะ เลขลับแต่ว่าก็ได้เพิ่งได้มาเฮ็ดงวดแรก
อืม
แต่กี้มาบ่ได้ถามแม่จักเทื่อเลยเนาะ
อืมบ่ได้ถาม
มาซุนั้นก็บ่ได้ถาม
อันนี้เป็นครั้งแรกนะแม่เนาะ ที่เราได้มาถ่ายทำนะครับผม
อืม บ่ เขาถูกซุงวด
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เสียดายแต่แม่ก็บ่ได้ซื้อนำเขาเนาะ ซื้อบ่เป็น
เล่นบ่เป็นดอก
มีแต่บอกคันผู้เขาย่างกายมาได้ตัวใดยังบอกสิบ่
อืม
โอ้สามหางนะคะโอ้ยบาทตรงทะเบียนรถเฮาแต่โอ้ปัว78
ไม่หลายหาง 78มักอยู่
78 79ทะเบียนรถเฮาดีเลย
แต่ว่าไม่ใช่เลขซองใช่ไหมแม่
บ่
บ่แล้วเด็ก
ไม่ใช่เลขซองนะครับไม่ใช่เลขซองเนาะ
เรียกเพิ่นบอกมา
เป็นเลขลับ
เป็นเลขลับ
แสดงว่าเพิ่นมีหม่องไปเอา
อืม ยังเหลือชุดสามตัวเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
เอาสองตัวไปก่อน
เอากดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อพิมพ์รอไว้เด้อ
ล่างหรือบนครับแม่นี่
ไม่แม่ก็บ่ฮู้แล้วเขาเขียนให้ซ้ำนี้
โอ้เอา
บนล่างเนาะ
ล่างเลย
บนล่างบนล่าง
บนล่างบนล่าง
ล่างขบวนพร้อมล้นแล้ว
เนาะแม่เนาะอ
เพิ่นเขียนให้ซ้ำนี่ติแม่
อืม
เราเรียนบ่เป็นเนาะเราก็บ่รู้จัก
ืม ครับผม
อืม
เอาไว้บอกหมู่เอาเนาะค่ะเนาะเพื่อได้โทรศัพท์ใหม่
อืม
ผู้คนบ่คำนวณเพิ่นซื้อเลขดีเด้
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ
ว่า
บ่คือยังผู้คำนวณแล้วที่จะ
ขอบคุณคุณแม่ค่
อ
ได้หลายๆ
ะ
่า